ผีบิดกีสาขาเกาหลี มีบิดกรวยแล้วก็ต้องมีบิดกี บิดหมดไม่สนลูกใคร <laughs>
เป็นอะไร บ้าปะ
แล้วจะทำไมฮะ อีแก่หนังเหี่ยว เลิกพลาบแล้วเอาเวลาไปดึงงอกตัวเองดีกว่าไหมอีแก่บ้าน้ำลาย
โห ทำไมเด็กสมัยนี้มารยาททรามแบบนี้ล่ะ ไม่เหมือนคนรุ่นก่อนเลย ที่มีจิตใจเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา
สารแหน่อีแก่จะหยุดพลาบได้ยังรำคาญ
เนี่ย พูดไม่ทันขาดคำ พ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือยังไง แล้วอะไรเนี่ย มาบิดกงบิดกีอะไร น่าเกลียดชิบหายเลย ถ้ามีลูกจะไม่ให้ลูกดูช่องนี้เด็ดขาด
เรื่องของแม่มึง กูจะบิดให้หมด เพราะทุกพื้นที่มีแต่กีหุบปากแก่ๆของมึงไปเถอะ เอาไว้เคี้ยวหมากก่อนตายนะ อีควาย
แนะนำหนังกี้กับ Goove Review ขออภัยด้วยที่เข้าเรื่องช้าไปหน่อย
พอดีมีอีแก่ที่ไหนไม่รู้มาขัดจังหวะ
วันนี้เป็นเรื่องราวของนักข่าวสาวนายอง ที่เป็นเพื่อนสนิทกับอูวอน ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ประจำสถานีรถไฟอ๊กซูแห่งนี้ และพวกเขาได้พบกับเหตุการณ์สุดสยองเกิดขึ้นในเมือง อยู่ดีๆ ก็มีคนเดินให้รถไฟชนตัวเองจนเสียชีวิต หลังจากเกิดเหตุการณ์สุดสยองขึ้น พวกเขาจึงสืบหาความจริงของคำสาปสุดสยอง
ที่ทำให้อีนี่มาเดินบิดกีในยามราตรีที่สถานีรถไฟ
และพร้อมเปิดโปงความจริงสุดสยองของสถานีรถไฟแห่งนี้ด้วย
เป็นไง น่ากลัวปะล่ะคำสาปบิดกีมันแรง 안녕하세요 บิดกีซามิดา ขึ้นรถไฟต้องระวังนะ มันจะจกกีคุณ น่ากลัวมาก
แต่คงไม่น่ากลัวเท่าฉันหรอก
โรคจิตที่สุดอีบ้า เอาเป็นว่าต้องไปดูเอง เพราะดูแล้วขนตูดลุกสุดๆ สู้ซาบ้าบิ่นจนต้องลุกขึ้นมาบิดกีในโรงภาพยนตร์ ถ้าใครไม่อยากโดนคำสาปก็คอมเมนต์มาว่าขอโทษที่บิดกีโดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็แชร์คลิปนี้ต่อไปให้คนที่คุณรักอีก10 คน ไม่งั้นผีบิดกีจะมาถึงบ้านคุณ